ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานเขต Wangthonglang เราได้พัฒนานวัตกรรมในเรื่องของ โรงเรียนส่งเสริมทักษะอาชีพ โดยมีวัตถุประสงค์สองประการนะครับ คือ หนึ่ง ให้นักเรียนค้นพบความถนัดความสนใจของตนเองเรียนเรียนรู้จากการปฏิบัติ สอง ส่งเสริมทักษะอาชีพเพื่อเตรียมพร้อมให้นักเรียนได้ ทราบตัวเองเพื่อที่จะไปศึกษาต่อในอนาคตนะครับ โดยนวัตกรรมนี้มีตัวชี้วัดทั้งสิ้น สาม ข้อ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง ก็คือตัวชี้วัดเพื่อเพื่อที่จะส่งเสริมทักษะการเรียนพี่สอนน้องด้านวิชาชีพไม่น้อยกว่า สอง หลักสูตรวิชาชีพนะครับ ซึ่ง เราได้ดำเนินการใน สาม วิชาชีพได้แก่ หลักสูตรที่หนึ่ง การจัดทำบัญชีงบประมาณรายรับรายจ่าย สอง การตัดต่อคลิปสั้น CapCut สาม การใช้แอปพลิเคชัน TikTok ภายใต้ความสนใจของเด็กนักเรียน ตัวชี้วัดที่สอง ร้อยละของความพึงพอใจ กำหนดค่าไว้ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยทาง ผู้เข้ารับการอบรมทั้ง เก้าสิบห้า ท่าน ได้ประเมินความพึงพอใจในรายรับรายจ่าย ระดับมากขึ้นไป เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ การตัดต่อคลิปสั้น CapCut ระดับมากขึ้นไป เก้าสิบเจ็ดจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ TikTok ร้อยละ เก้าสิบแปดจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวชี้วัดที่สาม ประโยชน์ของ นวัตกรรม นักเรียนที่เข้าร่วมโครงการมีผลการประเมินปฏิบัติผ่านเกณฑ์ ผลการดำเนินการนะครับ ทั้งการจัดทำบัญชีงบประมาณรายรับรายจ่าย การตัดต่อคลิปสั้น CapCut แล้วก็การใช้แอปพลิเคชัน TikTok ผ่านเกณฑ์ทั้งทั้งสามกิจกรรมร้อยละร้อยหนึ่งนะครับ ข้อ สามจุดสอง นักเรียนสามารถนำความรู้จากการอบรมวิชาชีพไปใช้ในชีวิตประจำวันร้อยละ เก้าสิบสองจุดสามห้า การนำไป ใช้ประโยชน์จริงเกิดผลนะครับ นักเรียนมีโอกาสค้นพบความถนัดความสนใจของตัวเองหลังจากที่ได้รับความรู้จากวิทยากรจากวิทยาลัยอินทชัย โดยมีคณะอาจารย์จากอินทชัยเข้ามาควบคุมกำกับนะครับ และได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง ซึ่งการส่งเสริมทักษะอาชีพเป็นการเตรียมความพร้อมในการศึกษาต่อและการเข้าสู่ตลาดแรงงานในอนาคต เป็นการเตรียมให้เด็กในระดับป สี่ ป ถึงป หก นะครับ เฉลี่ยกันไปนะครับ เพื่อที่จะให้เด็กได้ค้นพบตัวเอง ปัญหาอุปสรรคที่ที่พบเจอนะครับ หนึ่ง ช่วงเวลาการจัดกิจกรรมค่อนข้างจำกัดนะครับ ทำให้ เด็กที่สนใจอาจจะไม่ได้รับความต่อเนื่อง โอกาสที่จะนำไปต่อยอดในอนาคตนะครับ เด็กที่ผ่านการทดสอบทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้น เชื่อว่าเขาสนใจอยู่แล้ว เพราะเนื่องจากว่าเทคโนโลยีเนี่ยเป็นเรื่องตอบโจทย์ในโลกปัจจุบันนะครับ ได้ทางทางสำนักงานเขต Wangthonglang ได้ประชุมหารือกับทางวิทยาลัยอินทชัย ที่จะพัฒนารูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้านวิชาชีพให้กับนักเรียน ในสังกัดสำนักงานเขต Wangthonglang ในปีต่อไปนะครับและข้อที่สองโอกาสที่จะเกิดนะครับ นักเรียนที่สนใจเนี่ยได้ถามความรู้ แล้วก็ได้โอกาสรู้จักวิทยาลัยอินทชัยหรือการศึกษาต่อในรูปแบบต่างๆ แล้วก็ข้อที่สามก็อยากจะให้เด็กนักเรียนเนี่ยได้สร้างเครือข่ายในในเรื่องที่สนใจนะครับ ในสามหลักสูตรนี้ได้ให้เกิดการขยายไปสู่โรงเรียนหรือเพื่อนนักเรียนในถือว่าเป็นต้นแบบนะครับ ให้กับน้องๆที่กำลังจะขึ้นมาเป็นโอกาสที่พี่จะสอนน้องต่อไปครับ